วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย เป็นประธานมอบรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ชั้นสอง โดยมีสถานศึกษาได้รับเกียรติบัตรได้แก่ รางวัลดีเด่น สี่ ปี จำนวน สอง แห่ง รางวัลดีเด่น สาม ปี จำนวน สี่ แห่ง รางวัลดีเด่น สอง ปี จำนวน หก แห่ง รางวัลดีเด่นปีที่หนึ่ง จำนวน ยี่สิบ แห่ง รางวัลชมเชย จำนวน สิบเอ็ด รางวัล รวมทั้งหมด สี่สิบสาม รางวัลค่ะ
ก็ขอสวัสดีนะคะผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่านนะคะวันนี้ก็ ขอแสดงความชื่นชมและก็ยินดีนะคะเราตั้งใจที่จะทำให้สถานศึกษาจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
และในเวลา สิบสี่ นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ได้จัดพิธีมอบรางวัล ใบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบกิจการ ที่นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี ไปใช้ในการบริหารจัดการแรงงาน และพิธีมอบรางวัลให้แก่สถานประกอบกิจการ ที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Thailand Labor Management Excellence Award สองพันยี่สิบเอ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ดังนี้ค่ะ รางวัลสถานประกอบกิจการที่นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี จี แอล พี ไปใช้ในการบริหารจัดการแรงงานจำนวน ยี่สิบสอง แห่ง รางวัลเกียรติยศ สถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบเอ็ด แห่ง และรางวัลสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารและการจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน จำนวน ห้า แห่ง ซึ่งได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีณรงค์ โรจนโสธร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีค่ะ
ของสถานประกอบการนะครับรวมทั้งผู้แทนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ในชีวิตครอบครัวนะครับ คิดหวังสิ่งใดสำเร็จตามใจปรารถนาทุกการนะครับ ขอขอบคุณมากครับ
วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา นางสาวสุกัลยา แก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดเชียงราย ร่วมจัดกิจกรรมเคารพธงชาติไทย เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย Thai International Flag Day ณ บริเวณหน้าเสาธง ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดเชียงราย เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุกัลยา แก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ร่วมประชุมกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเชียงราย ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อประสานติดตามและบริหารราชการแผ่นดินในรอบเดือน ในมิติการบริหารการพัฒนาเชิงบูรณาการร่วมมืออย่างยั่งยืน ณ ห้องประชุมเชียงรายแกรนด์บอลรูม ชั้น สาม โรงแรมเฮอริเทจเชียงราย โดยมีนายประจน ปลัดสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน
วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ และร่วมพิธีรับรางวัลการพัฒนาคุณภาพการให้บริการ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย ได้รับรางวัลระดับดีเด่น เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวีระเดช อินทวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดเชียงราย ครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุม สาม ชั้น หก ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดเชียงราย เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน โดยมีนายขจรวงศ์สวย แรงงานจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน
วันศุกร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายวีระเดช อินทวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดเชียงราย สำนักงานสาธารณสุข และหน่วยงานฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงราย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและชี้แจงสร้างความรับรู้มาตรการป้องกันควบคุมโรคในพื้นที่เฉพาะ สำหรับสถานประกอบกิจการ นำไปสู่การปฏิบัติ พร้อมกับรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะของสถานประกอบกิจการ ตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันและควบคุมในพื้นที่เฉพาะ ในสถานประกอบกิจการ จำนวน สองแห่ง
ดอกเอื้องเบ่งบาน